สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับผมคนอินดี้ สองพันยี่สิบเอ็ด อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาพักผ่อนที่วัดถ้ำเสือกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งคราวนี้เราก็มากันด้วยความระมัดระวังนะครับ เนื่องจากโควิดระบาดอีกแล้วนะครับ ก็ดูแลรักษาตัวกันให้ดีนะครับเพื่อนๆ พักผ่อนกันยังวันหยุดยาวแล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันให้ดีนะครับ ที่ผ่านกันไปก็ระวังเนื้อระวังตัวไว้ครับ โควิดโรคร้ายอันตรายนะครับ ซึ่ง
ใครร้องวะ
ระบาดหนักมากครับรอบนี้ ไม่ใช่รอบที่สองนะรอบที่สามนะครับ
ใช่
นี่ครับก็จะเป็นบรรยากาศรอบข้างครับ ก็เหมือนกับคราวที่แล้วที่ผมได้มานะครับ พอดีว่าผมชอบ ผมก็เลยมารอบที่สองแล้วครับ อาจจะมีครั้งต่อไปนี่ครับบันไดเราก็
นี่นะครับวัดถ้ำเสือนะครับ วัดถ้ำเสือ
ชมดูนะครับว่าทางขึ้นนั้นก็ค่อนข้างจะสูงอยู่ครับ นี่ครับถ้าใครไม่เดินขึ้นบันไดก็มีรถลากให้ครับ แต่ว่าถ้าจะลงนั้นต้องลงก่อน
นะ
สิบหกนาฬิกานะครับ หรือสี่โมงเย็นนะครับ นี่ครับก็บรรยากาศครึ้มๆเหมือนฝนจะตกแล้วนะครับ ก็บางพื้นที่ก็มีพายุฝนนะครับ ก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันให้ดีครับ ถ้าไม่สบายก็จะเจ็บป่วยได้ง่ายนะครับ เนื่องจากโควิดก็ยังระบาดอยู่นะครับ น่ากลัวครับ ใครๆก็ไม่อยากเป็นครับ เป็นแล้วก็รักษายากนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันอยู่ครับ อย่างที่ข่าวได้ออกมานะครับว่าระบาดหนักด้วยเนื่องจากอะไร ผมก็ไม่อยากพูดไม่อยากพาดพิงไปนะครับ มันเป็นอันตรายครับ ครับมาครับเพื่อนๆ มาเที่ยวกันดีกว่า พักผ่อน ในเมื่อ save คนอื่นไม่ได้เราก็ save ตัวเองนี่นะครับ ดีที่สุด ใส่การ์ดนะครับ ปิดหน้ากากไว้ ใส่มีแอลกอฮอล์เจลเราก็พกพาไว้ด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยต่อตัวท่านเองนะครับ เที่ยวที่ไหนก็ไม่ปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ ซึ่งอันตรายมากๆครับ หวังว่าข้างหน้านั้นจะปลอดภัยนะครับ โรคร้ายนี้ขอให้หายไปวันนี้เรามาพักผ่อนหย่อนใจกันดีกว่าครับ มาอีกรอบครับ วันนี้ชอบครับบรรยากาศลมพัดเย็นดีครับ สบายสบายครับ ต้องคิดอะไรมากมายครับ เดินเล่นกันไปครับ เรามาช่วงนี้ก็ดีเหมือนกันครับ อากาศก็ไม่ค่อยร้อนนะครับ ถ้ามาช่วงสักสิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงนะครับ ถึงบ่ายสองนี่ช่วงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ร้อนมากๆนะครับ ช่วงเช้าๆสายๆนี่ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับ ช่วงเย็นก็อากาศกำลังดีครับ แต่ ถ้าจะชมให้สวยกว่าเดิมก็ต้องมาให้ไวกว่า สี่โมงนะครับ เพราะว่า ก็ต้องให้เกียรติกับทางวัดเขาด้วยนะครับ ว่ายังไงก็ต้อง ปิดนะครับ เพื่อที่ว่าแบบ ยังไงเป็นเวลาของทางวัดเขานะครับ นี่ครับเพื่อนๆมาเก็บบรรยากาศรอบข้างกันอีกนะครับ ก็ดูสะอาดตาดีครับ เย็นฉ่ำไปด้วย ลมพัดนะครับโดนมองเห็นไกลๆนั่นก็คือ แม่น้ำแควน้อยนะครับ ของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็อยากจะแนะนำเชิญชวนให้ เพื่อนๆมาเที่ยวกันนะครับ สิ่งสวยงามนะครับ เที่ยวธรรมชาติไปนะครับ สำหรับคนที่ชอบแนวนี้นะครับ ผมก็แนะนำครับ เที่ยวตามวัดตาม ธรรมชาติที่สวยงามนะครับ ซึ่งจะได้ อากาศที่บริสุทธิ์ปลอดโปร่งนะครับ หรือไม่ก็ไปเที่ยวน้ำตกก็ได้นะครับ ก็ นะครับเพื่อนๆ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ นี่ก็เป็น คาถาบูชาพระพิฆเนศนะครับ เพื่อนๆ ครับ อย่างไรก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามา ติดตามรับชมคลิปของผมคนอินดี้ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ